จีนเตรียมรับศึกนิวเคลียร์ สร้างฐานยิงขีปนาวุธ 320 แห่ง พร้อมศูนย์บัญชาการใต้ดิน วันที่ 22 พฤษภาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร Flash Big War มีเรื่องร้อนมาฝากอีกแล้วนะคะ โลกระอุสิ เปี่ยมไปด้วยหมอกควันแห่งสงคราม ที่วันนี้ทุกฝ่ายต่างเชื่อว่าไม่อาจพ้นศึกนิวเคลียร์ เพราะการแข่งขันนิวเคลียร์ของมหาอำนาจทั้งหลายเมื่อถึงจุดสูงสุดทั้งหมดแล้ว และวาระแห่งการจัดระเบียบโลกใหม่ ท้าทายว่าใครจะคุมบังเหียนโลกใหม่ มหาอำนาจเดียวหรือมหาอำนาจโลกหลายขั้ว ล่าสุดหลังจากทรัมป์ประกาศสร้างโดมทองนะคะ เป็นโล่ป้องกันขีปนาวุธแบบอภิมหาโครงการ ทุนมหาศาล ด้านจีนก็ไม่น้อยหน้าค่ะ เพราะมีรายงานเตรียมฐานบัญชาการใต้ดินพร้อมขยายแท่นยิงมิสไซล์หลายร้อยแห่งทั่วประเทศแล้ว ฮันส์ คริสเตนเซนและคณะเขาเขียนรายงานในวารสาร Bulletin of Atomic Scientists ฉบับเดือนมีนาคมปีนี้แหละค่ะ เขาบอกว่าจีนขยายฐานยิงขีปนาวุธข้ามทวีปที่เรารู้จักกันในนาม ICBM อย่างมีนัยสำคัญทีเดียว เพราะขยายถึง 320 แห่งทั่วประเทศนะคะ แต่เลือกเอาพื้นที่ที่ห่างไกล จากระยะยิงขีปนาวุธร่อนของสหรัฐ เขายกตัวอย่างว่ามีที่ยูเหมิน ฮามี และยูลิน ที่จริงมีมากกว่านี้ 320 แห่งเชียวนะคะ และก็ที่สำคัญอยู่นอกระยะยิงขีปนาวุธร่อนของสหรัฐด้วย ฐานยิงเหล่านี้ติดตั้งขีปนาวุธตรงฝั่ง 31A หัวรบนิวเคลียร์ก็ได้ หัวรบธรรมดาก็ได้ แต่กลุ่มคณะเนี้ยเขาบอกว่ามีความเป็นไปได้ว่าจะมีหัวรบนิวเคลียร์ทุกไซส์ว่าคนนั่นเลย โดยตั้งเป็นลักษณะกริดสามเหลี่ยม เชื่อมต่อส่วนควบคุมใต้ดินด้วยสายเคเบิลฝังอยู่ใต้ดิน เขาบอกว่าสำหรับหัวรบนิวเคลียร์ตั้งเป็นสามเหลี่ยม จูน เชื่อม ผู้บัญชาการใต้ดิน เฉพาะตรงฝั่งนะคะ อื่นๆอีกล่ะ ไรอัน สไนเดอร์อธิบายเรื่องนี้ในวารสาร Science and Global Security ด้วย เขาเขียนตั้งแต่ธันวาคม 2024 ปีที่แล้วนั่นแหละ บอกว่าฐานยิงขีปนาวุธของจีนมีโครงสร้างเทียบเคียงกับการออกแบบของรัสเซีย เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 6 เมตร บ่งชี้ถึงการป้องกันขีปนาวุธขนาดใหญ่ อาจจะเป็นตรงฝั่ง 5 หรือตรงฝั่ง 31 อย่างที่กล่าวนั้นก็ได้ แสดงความแข็งแกร่งสูงสุดของฐานยิงเหล่านี้ สื่อฉบับนี้เขาบอกว่า 1,500 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว เขาเรียกหน่วยอันนี้ว่า PSD นะคะ แต่ให้รู้ว่า 1,500 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว เทียบเท่ากับฐานยิงที่แข็งแกร่งที่สุดของรัสเซียปัจจุบัน ขณะเดียวกันก็มีที่ขนาดต่ำสุด ของรัสเซียกับของจีนก็คือ 450 ปอนด์ต่อตารางนิ้วต่อ PSI นั่นแหละ สำหรับฐานแบบเก่า นั่นคือฐานใหม่ 320 แห่งเนี้ย 1,500 ปอนด์ต่อ 1 ตารางนิ้ว มีระบบแยกแรงกระแทกและ buffer ป้องกันขีปนาวุธจากแรงสั่นสะเทือนจากการถูกโจมตี นั่นคือตัวขีปนาวุธใหญ่ ฐานก็ต้องใหญ่ มาร์ค กันซิงเกอร์เน้นย้ำอีกในรายงานของสถาบัน Mitchell Institute ว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดของสหรัฐ B-21 ได้รับการออกแบบเพื่อเจาะลึกในแผ่นดินใหญ่ของจีน สามารถโจมตีเป้าหมายสำคัญ ทั้งฐานยิงขีปนาวุธเคลื่อนที่ ทั้งศูนย์บัญชาการฐานอาวุธต่อต้านดาวเทียม อันนี้เขาบอกว่า B-21 มีความสามารถในการพรางตัว ก็คือเป็นบินรบ stealth รุ่นใหม่ซึ่งล่องหนว่างั้นเถอะ มีพิสัยการบินและน้ำหนักบรรทุกที่ล้ำหน้าจัดการอาวุธเด็ดของจีนได้ เขาบอกอย่างนั้น แต่มาเสียเส้นค่ะ ที่เกรกวีเวอร์เขาเขียนในรายงานของ Atlantic Council อีกแบบหนึ่งเลยว่า ระเบิดแรงโน้มถ่วง B6113 หรือ B21 ของสหรัฐต้องถูกปล่อยในระยะใกล้กับเป้าหมายทำให้เครื่องบินที่จะต้องบุกเข้าไปในพื้นที่จีนมีโอกาสถูกโจมตี มีโอกาส ไม่รอดชีวิต นั่นก็คือข้ออ่อนก็คือจะต้องไปถึงเป้าหมายถึงทิ้งระเบิดได้ ไม่ใช่ร่อนจากระยะไกล แต่บังเกอร์หรือฐานใหม่ของจีน อยู่ไกลค่ะ กว่าพิสัยระเบิดร่อน นั่นก็คือพร้อมเผชิญหน้า ร่อนมาก็โดนสกัด โจมตีตรงก็โดนสกัด ขณะที่จีนลงทุนมากในการเสริมความแข็งแกร่งนะคะ กับที่หลบภัยทางอากาศทำไปแล้ว 3,000 แห่ง สหรัฐกลับละเลยไม่มีการป้องกันแบบนี้เลย ล่าสุดก็ทรัมป์ก็ทำ Golden Dome แต่ไม่ได้มีรายละเอียดเรื่อง สถานที่หลบภัยทางอากาศนะคะ หมายถึงจีนเนี่ยนอกจากจะสร้างกองบัญชาการใต้ดิน ฐานยิงอาวุธที่เคลื่อนที่ได้หรือประจำที่แบบเตรียมรับสู้ศึกเต็มที่เนี่ยสร้างที่หลบภัยเอาไว้อย่างมากด้วยสหรัฐมีหรือเปล่า อีกไม่นานจะได้รู้ ความขัดแย้งในโลกคุกรุ่นหนักขึ้นเรื่อยๆนะคะจากการแข่งขันนิวเคลียร์ระหว่างมหาอำนาจเพราะโลกตอนนี้ถูกแบ่งเป็นสองขั้วชัดเจนฝ่ายหนึ่งคือมหาอำนาจเดี่ยวที่นำโดยสหรัฐราชอาณาจักรเป็นแกนนำอีกฝ่ายหนึ่งคือมหาอำนาจโลกหลายขั้วที่รัสเซียและจีนนำไม่มีใครยอมใครแล้วไม่มีใครยอมจำนนในที่สุดก็มีแววว่าจะงัดนิวเคลียร์มาจัดการกันเพื่อชี้ขาดชัยชนะจะเห็นว่าทั้งสหรัฐจีนรัสเซียมีการเตรียมการเรื่องนี้อย่างจริงจังไม่ใช่แค่เพิ่งขยับทำนะคะเตรียมกันมาล่วงหน้าวันนี้ปรากฏผลรูปธรรมอย่างชัดเจน